สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถกระบะนะครับ แคปเปิดได้นะ สวยมากเลยคันนี้ยกสูงโรงงานมานำเสนอสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานอยู่นะครับอ่ะวันนี้นะครับคันที่เราจะมานำเสนอกันก็คือ Ford Ranger นะครับ ตัว Hi-Rider นะครับ ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ แคปเปิดได้นะ ขอย้ำเลย ปี สองพันสิบ นะครับ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ราคา สองแสนกับ เก้าพัน บาทนะ ฟังไม่ผิดนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ตัว Hi-Rider ยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะ สองแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะ สำหรับรถคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับอ่ายกสูงโรงงานนะ สีสันสวยงามเลยนะครับ นี่นะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ รถแคปเปิดได้ด้วยนะคันนี้ยกสูงโรงงานนะครับ ล้อแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ามา เดี๋ยวพาชมภายในนะ นี่นะแคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเลย ภายในสะอาดสวยงามนะครับ หน้าหลังเดิมๆนะ ช่วงล่างดีคัสซีสวย แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะ อ่า ใครที่กำลังหารถกระบะแคปเปิดได้ใช้งานอยู่นะครับ นี่นะตัว Hi-Rider นะครับ Ford Ranger Hi-Rider ยกสูงโรงงานนะ หน้าหลังเดิมๆเลยนะครับ อ่า นี่สภาพท้ายนะ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ อ่า มา อ่า มาดูท้ายกันเลยนะครับ อ่า ซูมท้ายเลย นี่นะ สภาพท้ายเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ อ่า รับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยชนแน่นอน กระบะแม็กไลเนอร์สวยงามเลยนะนี่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่นะน็อตไม่ขยับเลยนะท้าย อ่ามาดูพื้นกระบะเลยนะครับ นี่อ้าวนะครับ สภาพลอนกระบะนะ สวยงามเลยนะครับ รับประกันไม่มีน้ำท่วมแน่นอนคันนี้นะ ท่านมีน้ำท่วมนี่ขับรถมาคืนเราเลยนะครับอ้าวรับประกันกันขนาดนั้นนะ ตัว Hi-Rider นะครับ ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับแคปเปิดได้นะคันนี้นะครับ นี่นะ เปิดให้ดูกันเลยนะครับอ้าวนี่มานะครับ นี่สภาพภายในนะครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัย power นะครับอ่ามาเดี๋ยวซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะ ไมล์แท้ๆนะครับคันนี้นะอ่าซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า อ่านี่เลขไมล์นะ สองแสนสอง นะครับ ไมล์แท้ๆนะอ่านะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาอีกจุดที่เราต้องดูนะ อ่านี่นะครับ เม็ดอาร์คนะ เอานี่แน่นๆอยู่เลยนะครับ อืม นี่นะ อ้าว แกะดูแบบนี้นะ ประตูทุกบานนะครับ ต้องแกะดูอย่างนี้นะ รถยนต์มือสองนะครับ อ้าว นี่นะครับ สภาพเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับ รับประกันหายห่วง ไม่เคยชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน อ่านะครับ นี่แน่นๆเลยนะ แกะยังไม่ค่อยจะออกเลยเนี่ย เออ อ่ะ มานะครับ เดี๋ยวติดเครื่องนะ ให้ดู ตัวนี้เครื่องยนต์หกสปีดด้วยนะ อ่าเครื่องดีมากๆเลยนะครับ อ่ามา ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ รถคันนี้อ่าสวยมากๆรถพร้อมใช้งานนี่นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเงียบเลย อ่ามา อ่านี่สภาพห้องเครื่องยนต์นะครับมา ดูกันเลยนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับนี่ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ อ่าซุ้มซอกเสาเดิมนะฝากระโปรงเดิมนะครับ อ่าแก้มเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับ อ่าเม็ดอาร์คอยู่นะ เม็ดอาร์คอยู่เดิมโรงงานนะครับนี่ ซูมเม็ดอาร์คให้ด้วยนะเม็ดอาร์คคานหน้านะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้นะอ่าเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ แหม แผ่นฝากระโปรงเดิมนะอันนี้แผ่นกันความร้อนอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่ฝากระโปรงเดิมแน่นอนอะซูมแผ่นเพจให้หน่อยนะครับ ซูมแผ่นเพจให้หน่อยอ่าเห็นไหมนี่นะ อ่าเพจเดิมโรงงานนะครับนี่สภาพแบบนี้ยี่ห้อ Ford นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะอ่ามาดูแส้กันเลยนะครับ เครื่องดีมากๆเลยอ่าดึงดึงแส้ให้ดูเลยนะอ้าวนี่นะครับ นี่ควันอายไม่มีเลยรถพร้อมมากๆนะครับเครื่องดีสุดๆช่วงล่างดีหน้าหลังเดิมๆนะครับ รถพร้อมใช้งาน อ้าวมาเช่นเคยนะครับมาเลยผู้ช่วยเราขึ้นมาเลยเดี๋ยวทดลองขับกันให้ดูเห็นๆนะครับนี่แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับอ่านี่นะ อ่านะครับนี่ ไปละ นะครับ อ่าแคปเปิดได้นะครับ คันนี้นะ Ford Ranger นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Hi-Rider นะ ยกสูงโรงงานนะครับ อ่ามา จะพาลองขับให้ดูนะครับ นี่แอร์เย็นหนาวเลยนะมีจอนะครับจอ ซี ดี นะ นะครับ เกียร์หก speed นะไม่ใช่อันนี้เกียร์ speed โทษทีขอโทษทีนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวลองขับกันเลยนะครับ อ่ามาพร้อมแล้วไปเลยนะ นี่นะครับมีจอให้ด้วยนะ สำหรับรถคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Ford Ranger นะครับตัว Hi-Rider ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบ นะราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ราคา สองแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับอ่า ได้รถสภาพนี้กับราคานี้หาไม่มีแล้วนะ นะครับ ประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ อ่าแคปเปิดได้ด้วยยกสูงโรงงานเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคันนี้เออเจ้าของเดียวเลย พร้อมใช้งานมากๆเครื่องเครื่องดีมากเลยนะนี่ช่วงล่างดีมาก นี่นะครับ นี่เข้าโค้งกันเนียนๆเลยนะครับอ่า นี่นะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยราคานี้กับสภาพนี้นะครับด่วนๆเลยนะใครที่กำลังหารถกระบะแคปเปิดได้อยู่นะครับ อ่านี่นะ ขับกันให้เห็นเห็นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ อ่ามาละ นี่แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ อ่ามาแล้วนะ นี่อ้าวนี่นะครับแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ หายห่วง เครื่องดีช่วงล่างดีมากๆนะครับ สีสันสวยงามนะครับ รถพร้อมเลยคันนี้นะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วคันนี้นะครับ อ้าวมานะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่ดูแล้วชอบนะ รีบด่วนๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Ford Ranger นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Hi-Rider ยกสูงโรงงาน แคปเปิดได้นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ นะ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ สองแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบนะครับ รีบโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ หรือท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีรถไปรับที่บขสนะครับ นั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบิน ขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับ จ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคย ขอบคุณมากครับ